โอ้โห เนื้อแน่นๆนะครับ อ่ะนี่ฮะ ผักนะครับรวมมิตรนะฮะเมนูนึ่งปลานิลนะครับพริกรสเด็ดนะครับนี่ฮะ น้ำพริกแจ่วปลานิลนึ่งนะครับ เมนูมื้อนี้นะครับก็ หนึ่งปลานิลนะครับสองตัวใหญ่ๆเลยนะครับนี่ฮะเมนูมื้อนี้เนาะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับทางช่องสมศักดิ์น้ำในเด้อครับเด้อนะครับ ผักนะครับไม่ว่าจะเป็นผักกาดนะครับ นี่ ผัก กุยช่ายนะครับหอมๆนะครับไม่ว่าจะเป็นกวางตุ้งนะครับนี่ฮะ เราก็เราจะใส่ไปเนาะนะครับเราติดตามกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ครับทาง ช่องสมศักดิ์น้ำเด้อครับเด้อนะครับนี่ฮะปลานิลตัวใหญ่ๆเลยครับนี่ครับตัวใหญ่ๆเลยครับผม ตอนนี้เฮากะทำการใส่ผักไปเลยนะครับนี่ฮะ ผักหลายนะครับ <laughs> เพราะว่าสมศักดิ์ก็มักกินผักนะครับนี่ฮะเราใส่ไปแล้วนะครับหนึ่งปลานิลนะครับ ว่าจะเป็นผักกาดนะครับกวางตุ้งหรือจะเป็นกุ้ยช่ายนะครับเพิ่มความหอมเนาะพี่น้องเนาะอ่ะรอติดตามรับชม กันนะครับผม หลังจากที่เฮารอปลาสุกนะครับเราก็เฮาก็มาเฮ็ดน้ำจิ้มกันนะครับอ่ะเรา วัตถุดิบเฮานะครับใส่พริกเขียวพริกแดงนะครับผสมกันนะครับผมนี่ฮะ เฮาก็เตรียมนะครับพริก ดิบพริกแดงนะครับผสมกันนะครับไม่ว่าจะเป็นต้นหอมไอหัวหอมนะครับ แล้วก็อ่า กระเทียมนะครับเฮาก็จะขั่วพริกก่อนนะครับตำพริกแจ่วเนาะพี่น้องนี่ฮะมีทั้งมะเขือเทศพี่น้องเฮาก็จะ เอาขั่วก่อนนะครับแล้วเราจะมาตำเครื่องนะครับเนี่ยเราเฮาก็นำนะครับกระเทียมลงไปนะครับ ป่นก่อนนะครับ เฮาก็ตำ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 เฮาก็จะเตรียม ตำหากผักชีนะครับเพิ่มความหอมในน้ำพริกแจ่วเฮานะครับ นี่ฮะ เราก็จะคั่วพริกนะครับไว้แจ่ว กับหนึ่งปลานะครับนี่ฮะสูตรใครสูตรมันนะพี่น้องเนาะ <laughs> บางคนก็ตำไปเลยนะครับ อ่ะจากนั้นเราก็นำพริกมาโขลกนะครับตำแจ่ว นี่ฮะ นี่ฮะเราก็โขลกมะเขือเทศลงไปนะครับ เตรียมที่จะใส่มะนาวนะครับ เราก็ใส่น้ำปลานะ เพิ่มความนัวนะครับ ใส่ผงนัวเข้าไปครับ มักหลายแสบหลายเด้อพี่น้อง เราก็ตามมะนาวนะครับ มะนาวลงไปนะครับ โคเลเข้ากันครับ จะได้ น้ำจิ้มแจ่ว น้ำจิ้มแจ่วปลานิลนึ่งนะฮะ น้ำพริกแจ่วนะครับ นึ่งปลานิลนะครับ เตรียมตักลงจาน นี่ฮะ แซ่บๆเลยพี่น้องเอ้ยจากนั้นเราก็ใส่ต้นหอมผักชีนะครับที่เราหั่นไว้นะครับ นี่ฮะ ก็จะได้นะครับนี่ฮะ น้ำพริก แจ่วนึ่งปลานิลนะครับ หน้าตาของนึ่งปลานิลนะครับ อ่ะนี่ฮะ หน้าตาของ นึ่งปลานิลนะครับสองตัวใหญ่เลยครับ โอ้โห เนื้อแน่นๆนะครับ นี่ฮะ นะแล้วเราจะตักผักขึ้นมานะครับ อ่ะนี่ฮะ ผักนะครับรวมมิตรนะฮะเมนูนึ่งปลานิลนะครับ นึ่งปลานิลนะฮะพริกรสเด็ดนะครับนี่ฮะ น้ำพริกแจ่วปลานิลนึ่งนะครับ อ่ะยังไงก็ไป ทำกินกันได้ได้พี่น้องเด้อนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับทางช่องสมศักดิ์ด้วยก็แล้วกันนะครับอ่ะคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วแหละรอติดตามคลิปหน้าเนาะสวัสดีครับ